สวัสดีครับตัวนี้เป็นดีเซลยันมานะครับเก่าญี่ปุ่นปั๊มเป็นมารูยาม่า MS 410ปลอกดำเซรามิกนะครับ ปลอกดำนะครับเขาเรียกปลอกดำเซรามิก ตัวนี้ ยันมาตาไฟฟ้า2ระบบนะมือดึงกับเชือกนะครับไอ้มือดึงกับตาไฟฟ้าดูเครื่องนะครับอย่างสวยเลยนะครับแจ่มๆนะเครื่อง สายก็130 เมตร นะครับนี่เขียนข้างไว้เลย130 เมตรเก็บสายอัตโนมัตินะครับเรียงอัตโนมัตินะครับเอาปิดเครื่องให้ดูเลย เดี๋ยวลืมคันเร่งครับต้องคันเร่งก่อน ครับดูครับดูมารูยาม่าครับ อันนี้เครื่องไม่ได้เร่งนะครับเครื่องไม่ได้เร่งนะ ดูครับดูความเครื่องไม่ได้เร่งนะครับ แต่เครื่องไม่ได้เร่งก็ไป10 เมตรแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ดูความแรง นี่ครับเร่งเครื่อง เป็นไง เป็นไงนิ่มๆ แบบนิ่มๆเลยเอาลองใหม่ดิโอ้โห ครับ ดินกระจายครับ นะครับ พื้นขาวเลยนะครับดูนะครับ นิ่มๆเลย เป็นเบาเครื่องครับ นี่ครับส่วนสายครับนี่ อันนี้เบาไปเดี๋ยวสตาร์ทใหม่ นะครับเรียงเก็บเองนะครับม้วนเข้ามา โอเค แต่ไม่ยากครับ คือเราจะให้เบาขนาดไหนเราก็ตั้งเอานะครับเนี่ยอยู่ที่คันเร่งนะครับ ถ้าจะดับก็ดับที่ตัวนี้หรือดันคันเร่งลงสุดก็ได้นะครับได้2ระบบ นะครับพร้อมใช้แรงมากตัวนี้